สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะสำหรับคลิปนี้ป้าจะ พามาทำการแปลงเหรียญนะคะ เราต้องการเหรียญ BUSD แต่เรามี USDT อยู่นะคะ เราจะทำยังไงนะอันนี้คือป้าทำการเตรียม แปลงเหรียญเพื่อที่จะเอาไปลงใน Launchpad Launchpool นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวป้าพาทำเลยนะ เริ่มต้นเข้ามาที่หน้าจอหลักนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมีตัว USDT ในกระเป๋า Spot Wallet แล้วนะคะ ถึงจะมาทำอันนี้ได้นะ ใครยังไม่มีก็คือไปซื้อนะคะ เราก็กด More ค่ะ กด More แล้วนะคะ ก็เลื่อนลงมาเจอเมนูเทรดนะคะ กดไปที่แปลงค่ะ ซ้ายมือตรงกลางๆเนี่ยเห็นไหมคะ แปลง ถ้าภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า convert นะคะ ทีนี้เราจะแปลงเหรียญ USDT กดตรง ตัวเหรียญด้านบนนะคะปึ๊บ แล้วก็เลือกเป็น USDT ค่ะ จะเลือกหรือจะพิมพ์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราเลือกเลยก็ได้นะ ตัวที่ 4 นี้นะ USDT เราจะแปลงเป็น BUSD BUSD มันขึ้นให้อยู่แล้วนะคะ เราก็กดยืนยันค่ะ ทีนี้จำนวนเหรียญที่จะแปลงป้าจะแปลงอยู่ประมาณ 2 เหรียญนะคะ ก็กดสูงสุดค่ะ หรือพิมพ์เอาก็ได้นะคะสำหรับจำนวนเหรียญใครมีเยอะแล้วต้องการแปลงน้อยก็ พิมพ์เอาค่ะ เนาะ คราวนี้ก็ แสดงตัวอย่างการแปลงนะคะ มันขึ้นว่าจำนวนขั้นต่ำในการที่จะแปลงได้คือ 20 USDT นะคะ เพราะฉะนั้นสรุปว่าเราไม่สามารถที่จะแปลง USDT ไปเป็น BUSD ได้ถ้าเรามีเหรียญต่ำกว่า 20 USDT นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปซื้อเพิ่มแล้วก็กลับมาทำ convert ตามนี้นะคะ พอกดตัวอย่างแสดงการแปลงเสร็จแล้วเราก็กด ยืนยันหรือตกลงนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นในการแปลงเหรียญนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของคุณป้านักลงทุนนะคะ